ผู้หญิงกับความสวยพลอยว่าแยกกันไม่ออกค่ะ ทุกคนล้วนแล้วแต่หาวิธีการเพิ่มมนต์เสน่ห์ให้กับตัวเองอยู่เสมอพลอยว่าผู้หญิงทุกคนมีเสน่ห์ดึงดูดและความน่าหลงใหลที่แตกต่างกัน ทุกสายตา ทุกรอยยิ้มทำให้โลกมีสีสันและน่าอยู่มากขึ้น สำหรับพลอยต้องไปไหนมาไหนเกือบทั้งวันเลยต้องเตรียมพร้อมไว้ตลอดเวลา พลอยต้องสวยพร้อมเสมอในหลายบทบาทและบุคลิกที่แตกต่างกันพลอยเลยยิ่งต้องมั่นใจในสิ่งที่พลอยได้เลือกสรรที่จะไม่ทำให้พลอยผิดหวัง ผู้หญิงชอบแต่งตัวอย่างพลอย เครื่องประดับ ตุ้มหู กำไล แหวน และอุปกรณ์แต่งตัวต้องครบเครื่อง นี่แหละเสน่ห์ดึงดูดของผู้หญิง แต่พลอยก็ต้องยอมแพ้ให้กับพลังดึงดูดของเจ้าโตโยต้ายาริสคันนี้ พลอยไม่ใช่คนเรื่องมาก แต่เป็นคนช่างเลือก เลือกในแบบที่เป็นตัวพลอยเองค่ะ ลงตัวกับชีวิตในแบบของพลอย Yaris Me